ใช้เวลาแค่นาทีเดียว นาดากะจัดหนักถลุง นักมวยไทย กองคามุมศึก BOM ที่ญี่ปุ่น นาดากะโยชินารินักมวยชาวญี่ปุ่นดีกรีแชมป์ราชดำเนินรุ่น 115 ปอนด์ขึ้นสังเวียนพบกับโชคดีเพชรแสนทองนักมวยไทยในศึก BOM Express One Japan ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา เปิดฉากยกแรกนักมวยชาวญี่ปุ่นเดินลุยตามสไตล์ก่อนได้จังหวะเตะซ้ายส่งนักมวยไทยหล่นลงไปให้กรรมการนับ 8 แม้โชคดีเพชรแสนทองจะกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อแต่ก็โดนแข้งซ้ายหล่นลงกองไปอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนักมวยไทยไม่ถอดใจฝืนลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งก่อนโดนหมัดซ้ายตัดลำตัวลงไปกองคามุมเวทีด้วยอาการจุกเป็นครั้งที่ 3 ทำให้กรรมการตัดสินใจโบกมือยุติการชกไปในที่สุด ส่งผลให้นักมวยชาวญี่ปุ่นวัย 24 ปี ใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีเดียวปิดเกมเอาชนะน็อกนักมวยไทยไปได้แบบไม่ยากเย็นพร้อมเดินหน้าคว้าชัยติดต่อกัน 37 ไฟต์พร้อมเพิ่มสถิติเป็นชนะ 63 ชนะน็อก 42 แพ้ 6 และเสมอ 1 ครั้งสำหรับนาดากะโยชินารินักมวยชาวญี่ปุ่นต้องบอกว่าแฟนมวยชาวไทยน่าจะคุ้นชื่อกันมากทีเดียวเนื่องจากเดินทางมาต่อยที่บ้านเราหลายไฟต์รวมทั้งเคยครองแชมป์ราชดำเนินถึง 3 รุ่น รุ่น 105 ปอนด์ รุ่น 112 ปอนด์ และรุ่น 115 ปอนด์ และแชมป์ลุมพินีรุ่น 105 ปอนด์